สวัสดีครับ ผมอภิชาติการุณกรสกุลจากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม วันนี้จะมาเชิญชวนผู้เข้าร่วมโครงการเกษีณสู้ต่อทุกคนนะครับ ร่วมกับภารกิจ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันนะครับ ซึ่งเรามีภารกิจ 4 ด้านด้วยกันคือ 1. มาเป็นคนอ่อนหวานนะครับ คือการลดการทานหวาน 2. มาเป็นมนุษย์ผักนะครับ คือทานผักและผลไม้ให้เพียงพอ 3. ภารกิจขยับกายขยายปอดออกกำลังกายวันละ 30 นาทีนะครับ แล้วก็ 4 พักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับวันละ 7 ชั่วโมงนะครับ ก็ 4 ภารกิจนี้มีความสำคัญในการทำให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็สามารถเป็นคนที่สู้ต่อหลังเกษียณได้อย่างมีพลังนะครับ ในการร่วมกิจกรรมคราวนี้ก็มีรางวัลมากมายที่เป็นรางวัลระดับบริษัทและก็ระดับบุคคลนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้มาเข้าร่วมภารกิจ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันนะครับ ผมทำได้ คุณทำได้ ทุกคนทำได้ครับ
สวัสดีค่ะ พร้อมค่ะ
ค้างคามากมายไม่อาจลืม เสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืม ห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองนี้แต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อน เรื่องจะจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night วัดวาเข้าไปก็นานที จะเข้าไปแค่ตอนที่เพื่อนเสียอยากกินขาหมูให้สุขี แต่หมอห้ามปรามตลอดปี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองนี้แต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อน เรื่องจะจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชาราออกมาเต้น all day all night วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะคิดไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องจะคิดไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night